ท่านสิทธิกร ธงยศครับเชิญครับ สิทธิกรอยู่ไหมครับ
ครับ
อยู่ครับเชิญครับ
กับเรียน ท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมนายสิทธิกร ธงยศ สมาชิกวุฒิสภา จากกลุ่มวิชาชีพ จังหวัดนครพนมครับ ครับท่านประธานครับ ขออนุญาตท่านประธานอภิปราย ร่างพระราชบัญญัติลักษณะปกครอง ฉบับที่พศ ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาแล้วเสร็จ ก็ส่งมาให้วุฒิสภาพิจารณา ท่านประธานครับ กำนัน ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านกำนัน นะครับ อยู่คู่กับคนไทยมา ยาวนานครับ ตั้งแต่รัชสมัย รัชกาลที่ห้า มาทุกวันนี้ก็ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสามปี กฎหมายฉบับนี้นะครับ เท่าที่ผมได้รับทราบนี้นะครับก็มีการ ที่จะ ร่าง และจะคลอด นะครับ หลายสมัยที่ผ่านมา จนกระทั่งมาถึงวันนี้นะครับ ผมได้รับการพิจารณาร่างพรบฉบับนี้ ผมรู้สึกว่า ดีใจมากครับที่ เราจะได้คุณลักษณสมบัติ ของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มี คุณสมบัติที่ เป็นที่ถูกใจเป็นที่ เคารพของพี่น้องประชาชน ซึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ มีการ มีหน้าที่ที่จะ รักษาความสงบ ประสานงานกับหน่วยงานของรัฐ หลายหน่วยงาน นะครับหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่ที่จะ ลงมาที่หมู่บ้าน ก็ต้องมา ประสานกับผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับ เพื่อที่จะหาข้อมูล เพื่อที่จะประสานงานก็ต้องผ่านผู้ใหญ่บ้านครับท่านประธานครับ ท่านประธานก็ ตลอดชีวิตอายุราชการ ท่านก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านกำนันมาเนี่ย ตลอดจนท่านเกษียณ ผมคิดว่ากฎหมายฉบับนี้นะครับมันมีค่ามากครับท่านประธาน ซึ่ง รายละเอียด ของร่างฉบับนี้นะครับก็มีลักษณะที่จะกำหนด ผู้ที่ จะได้รับคัดเลือกเป็นกำนัน เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นแพทย์ตำบลนี้ หลักๆก็มีอยู่ สองบัญชี ซึ่งทางสภาผู้แทนได้พิจารณาเป็นเรียบร้อย ง่ายๆนะครับคือบัญชีแรกนี้ก็เป็นบัญชีที่ฐานความผิดนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรง นะครับไม่ว่าจะเป็น กฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติด ซึ่งมีความผิดเกี่ยวกับการส่งออกนำเข้าหรือว่าจำหน่าย สองก็คือการผิด กฎหมายการเลือกตั้ง สามกฎหมายเกี่ยวกับการพนันซึ่งเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก สี่ กฎหมายเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ แล้วก็ข้อห้านะครับกฎหมายที่เกี่ยวกับการฉ้อโกง ซึ่งมูลความผิดของบัญชีกอไก่นี้ นะครับ ทางสภาผู้แทนได้พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นฐานความผิดซึ่งมีความรุนแรง ฉะนั้นผู้ที่มีประวัติที่จะที่ต้องคดี นะครับ ก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะสมัครหรือที่จะได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ตรงนี้ผมว่า ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะครับผมเห็นดีด้วยอย่างยิ่งครับ เห็นดีด้วยครับท่านท่านประธานครับ ส่วนบัญชีขอไข่ ซึ่งเป็นบัญชีที่ฐานความผิดเบากว่า บัญชีกอไก่ ไม่ว่าจะเป็นคดียาเสพติด ประเภทครอบครอง หรือเสพ กฎหมายที่ดิน กฎหมายป่าไม้ กฎหมายเกี่ยวกับ ป่าสงวนแห่งชาติ กฎหมายเกี่ยวกับ ความคุ้มครองสัตว์ป่า กฎหมายเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติ กฎหมายเกี่ยวกับการทวงถามหนี้ และก็กฎหมายเกี่ยวกับอายุอาวุธปืน บัญชีขอไข่นี้ ทางสภาผู้แทนพิจารณาแล้วเสร็จว่า ถ้ามีมูลฐานความผิดในบัญชีขอไข่ จะต้องโทษพ้นโทษเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่าสิบปี อันนี้ก็สวยงามครับของท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ที่ผ่านมา กำนันผู้ใหญ่บ้านนี่นะครับ กว่าจะเลือกตั้ง หมดวาระคนเก่า คนใหม่จะมา หมู่บ้านนั้นก็จะวุ่นวายทันทีครับท่านประธาน มีการตั้งก๊กตั้งเรา นะครับเพื่อที่จะ เอาทีมงานของตัวเองเนี่ยมาสมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านก่อนครับ ฉะนั้น ที่ผ่านมานะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีความรุนแรงมากครับท่านประธานครับ พวกมากลากไป หรือว่าญาติเยอะ นะครับ ถึงวันเลือกตั้ง ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องโทรตาม ญาติพี่น้องที่ทำงานอยู่กรุงเทพแถวบ้านผมอยู่อีสาน ติดงาน ก็ต้องได้ลาครับท่านประธานครับเพื่อที่จะมาลงคะแนน นะครับ แล้วก็มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่างโจ่งแจ้ง นะครับพอเข้าไปทำงานนะครับก็กลับไม่มีประสิทธิภาพ สะท้อนถึงว่า เมื่อไปทำงานแล้วนะครับ ไอ้กลไกที่ ยังไม่พิจารณาเป็น กำหนดคุณสมบัติของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่ก่อนไม่ได้กำหนดชัดเจนมากกว่านี้นะครับ อย่างเช่นยาเสพติด กฎหมายฉบับนี้พิจารณา ถ้าเป็นผู้ค้า ผู้ค้านี่มีเงินเยอะนะครับท่านประธาน อ่า ก็เอาเงินค้ายาเสพติดนะครับถ้าไม่มีกฎหมายนี่ก็เอาเงินนั่นแหละครับมาซื้อสิทธิ์ขายเสียง นะครับหลังจากที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็มีหน้าที่ที่จะ ติดตาม หรือ ร่วมกับหน่วยงานเพื่อที่จะไปสืบเสาะหาผู้ กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด แต่ตัวเองยังมีชนักติดหลังในเรื่องของยาเสพติดอยู่ เหล่านี้นะครับผมว่าควรที่จะปฏิรูปใหม่ได้แล้วนะครับเกี่ยวกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าณตอนนี้ นะครับกฎหมายของเรายังใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือ ผู้ใหญ่บ้านยังดำรงตำแหน่ง ได้ถึงอายุหกสิบปี ฉะนั้นถ้าเรามีบัญชีกอไก่บัญชีขอไข่ ที่จะมากำหนดคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านกำนันแพทย์ตำบล ผมว่าเราจะได้ ผู้นำในท้องที่ที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะทำงานกับหน่วยงานรัฐ และก็เป็น ที่เป็นที่นับถือของประชาชนในท้องที่ต่อไปขอบคุณมากครับ